อ่าความภาคภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งที่อยากสิเว้านะครับ มีมื้อหนึ่งครูหลา อาจารย์สลาคุณวุฒิถามผมเนาะอันอ้อนเพิ่นว่า อันเพลงอันเคยยินเพลงบักเจิดเวิงเจิดเวิงบ่เพิ่นว่าเด้อ่าเพลงบักภูจองนายอยน่ะนะเพิ่นว่า เคยยินอยู่ครับ อาจารย์สิเฮ็ดหยังครับ ถามเพิ่นตรงๆเนาะพี่สิเอามาร้องเพิ่นว่า พี่ว่าสิเฮ็ดอ่าเป็นอัลบั้มน่าสิปีสี่สี่สี่ห้านะเพิ่นสิอยากเฮ็ดอัลบั้มแล้วก็ปรึกษากันว่าอ่าอยากได้ครูเพลงอ่าหลายๆคนนะเป็นมวลมิตรลิขิตเพลงว่านั่นล่ะนั่นล่ะอันก็เลยบอกเพิ่นว่าผมล่ะครับแต่งอุ้ยเพิ่นว่าพี่หูยินมาดนแล้วเด้นี่หูยินมาหลายปีแล้วเพิ่นว่าตั้งแต่นั่นแล้วเป็นสิบ สิบปีครับ ผมเขียนไว้ประมาณปีสามเก้าผมเขียนแล้วผมก็อัดไว้อัดไว้ก็ส่งมาให้เกื้อกูลการช่าง เกื้อกูลเขาสิมีเอ่อต้นฉบับเลยล่ะครับ ที่ผมฮ้องเฮ็ดดนตรีไว้แล้วนะเกื้อกูลน่าจะรวยนั่นแหละสร้างเกื้อนั่นล่ะเออพี่เสียมาลองเพิ่นว่าเอาตีละครับได้เลยว่าซั่นเพลงนี้ล่ะครับที่มีอ่าเขาเอิ้นว่า เวลาคุยกับแกรมมี่เขาสิมีวิธีคุยอยู่หลายหลาย step นะครับเนาะเพลงนี้คืออ่าผมขายแค่หนึ่ง master นะครับหนึ่ง master เด้บ่ได้ขายลิขสิทธิ์ให้เพราะว่าผมตั้งใจว่าสิเขียนเพลงนี้ไว้ให้เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะ ผู้ใดอยากได้คนญาติพี่น้องหรือว่าทีมอ่านักร้องผู้ใดอยากเอาไปร้องก็มาขออนุญาตผมเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ นั่นคือบทเพลงที่มีชื่อว่าภูจองนายอยนะครับครูสลาคุณวุฒิขับร้องในอัลบั้มชุดมวลมิตรลิขิตเพลง ภูจองล่องแคนแดนนาจะรวย ผู้สาวก็สวยหน้าผาก็งามสูงเด่น ไอ้ได้มาพบไอ้ได้มาพอมาเห็น ยามแลงตะเวนรับลงเหลี่ยมดอย น้ำตกบักเตียวหุบเหวหน้าผา มันไหลลงมาช่างแสนงามหยดย้อย ฝั่งซ้ายเป็นลาวฝั่งขวาเป็นไทยอายคอย หัวใจล่องลอยคิดถึงน้องนาง เจิดเวิงเจิดเวิงนกโพระดก หกปกหกปกอยู่กลางพนา น้ำตกใสเย็นย้อยหยดลงมา ทั้งนกทั้งปลาอาศัยดื่มกิน มาแล้วมาแล้วอีสานคืนถิ่น จากบ้านหากินอยู่กทม ได้กลับมาบ้านอีพ่ออีแม่เฝ้ารอ คืนถิ่นเฮาน้อภูจองนายอย คืนถิ่นเฮาน้อ ภูจองนายอย นี่คืออีกบทเพลงที่สร้างความภาคภูมิใจให้ นักแต่งเพลงตัวน้อยๆนะครับที่มีโอกาสได้เขียนเพลงให้ ครูสลานะครับศิลปินแห่งชาติต้องขอบพระคุณครับขอบคุณครับที่นำเพลงผมไปขับร้อง